สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของบ่าวนายสายชิวนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อมาจากช่องไอ้นาย Channel นะครับ มื้อนี้เฮาสิพากันไปเที่ยวที่ วัดหลวงปู่สวงนะครับ อยู่ที่บ้านไพรพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันด้วย รถวิบากเล็กของเรานะครับ สิพาไปไหว้หลวงปู่สวงครับมื้อนี้เป็นมื้อเลขออกนะครับหวยออกวันที่1พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเส้นทางกับบ่ไกลครับอยู่เหลืออยู่ประมาณ1 กิโลนะ 1 กิโลเดี๋ยวเฮาก็ สิฮอดวัดแล้วครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยวเฮาไปกันครับผม ไปครับเดี๋ยวไปกันนะครับวัดบ้านไผ่ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าวัดบ้านไผ่นะครับอันนี้คือ เป็นรถ นักท่องเที่ยวนะครับที่เขามาเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็วันหยุดนะครับเป็นวันหยุด โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ก็เป็นรถรับ คนที่มาวัดนะครับ ก็จะมีรถคอยรับส่ง จากสถานที่ที่จอดรถแล้วก็ นำมายังตัววัดนะครับหรือว่าตัว ข้างในวัดที่จะมากราบไหว้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ต้องปิดแมสด้วย ก็จะเป็น ตู้อบ ที่ลดความเสี่ยงต่อโควิดนะครับมีตู้อบไอโอโซนนะครับตู้อบโอโซน
โอ้โหนี่มันตายตั้งแต่เตือนผ่านแล้ว
สีฟ้าหอม
ได้ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำบุญหรือเปล่า
นี่ค่ะที่ทำบุญอยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นของที่หลวงปู่สวงชอบนะครับ ก็คือไก่ชนแล้วก็ว่าว ที่หลวงปู่สวงจะชอบมาก ฟังจากตำนานก็คือไก่หลวงปู่สวงจะเก่งมากนะครับ ไก่ชนแต่ว่า มีคนมาขโมยแล้วก็ทำให้ไก่หลวงปู่สวงตาย ทำให้ไก่หลวงปู่สวง ไก่ชนหลวงปู่สวงตายนะครับ ตอนนี้ก็รออยู่บริเวณด้านหน้านะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า ยังมีชุดก่อนหน้านี้ยังทำพิธียังไม่เสร็จ คนมาเยอะนะครับ ต้องรอคิวกัน เพื่อที่จะได้ไปกราบไหว้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ เป็นบริเวณด้านในที่ไว้สังขารหลวงปู่นะครับ จะเป็นโลงแก้วสังขารหลวงปู่ก็จะเป็นโลงแก้วแล้วก็ ให้คนเดินลอดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็จะมีลูกศรให้ดู นี่เป็นให้คนเดินลอด ตรงนี้ก็เป็นโลงแก้วหลวงปู่นะครับ ไว้ทำกันเดินลอด นี่คือหลวงปู่ ตอนนี้ก็อยู่ด้านในนะครับมาดู เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกนะ นี่ก็เป็น บริเวณด้านนอก เมื่อเราเดินลงมาก็จะเห็น พื้นที่บริเวณโดยกว้างนะครับของวัด เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วก็วิวบริเวณด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นโรงขายพวก ที่จะต้องมาไหว้หลวงปู่ครับก็มีว่าวมีไก่ชน ว่าวหนึ่งเป็นว่าวจุฬา บริเวณวัดจะกว้างมาก ประชาชนก็จะเดินเข้ามาเรื่อยๆเยอะนะครับวันหยุดจะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆวัดกัน บางคนจะสงสัยว่าทำไมมีแต่ไก่กับว่าวนะครับเพราะว่าหลวงปู่สวงนี่ นิยมเลี้ยงไก่แล้วก็ เล่นว่าวครับเวลา เดินไปไหนหรือว่าธุดงค์ไปที่ไหนก็จะ เอาไก่ไปด้วยแล้วก็ว่าวไปด้วยไปแขวนไว้ตามที่ หลวงปู่ท่านพักนะครับ ดู บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับ ประชาชนก็จะมาเยอะอยู่ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆวัดกัน มีที่จอดรถด้านในก็มีครับแต่ว่าที่จอดรถอยู่ด้านนอกก็จะเยอะ จะจอดได้เยอะมากนะ อันนี้เป็น บริเวณด้านนอกนะครับที่ไว้สังขารหลวงปู่สวงจะอยู่บริเวณด้านบนที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ โรงแก้วจะอยู่ด้านบนมันก็จะคือด้านล่าง รอบๆก็จะเต็มไปด้วยไก่ชนนะครับเป็นไก่ชน
กระท่อม มีกระท่อมนะ
วันนี้เป็นวันหยุดประชาชนก็จะเข้ามาแบบเยอะแล้วก็หนาตามากนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับก็คง แค่นี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว สำหรับคนที่จะมาก็ อยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะครับ อยู่วัดบ้านไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ น่ามากราบไหว้นะครับเพราะว่า เป็นที่มาของ โชคลาภ คนที่มากราบมาไหว้ ก็จะได้เรื่องโชคลาภนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ